ไทเดสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่วิวแล้วก็พี่เพลงอีกเนาะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาเซลล์และก็ขายสกุชี่ล็อตที่
16
16อ่ะฮะ แล้วก็
วันนี้นะคะเราก็จะมาเซลล์สกุชี่เหลือชิ้นละ เอ้ยไม่ใช่มินินะคะ เซลล์เฉพาะมินิ
สำหรับมินิ
เหลือ
เหลือชิ้นละ
12 บาทเท่านั้นนะคะก็น้องๆหลายๆคนนะคะถามถึงแบรนด์สกูชี่ของพี่เนาะก็พี่บอกราคาไว้ก่อนเลยนะคะว่าละ
โอเค 200
22 บาท
ใช่
เลขสวยชิปะล่ะ
ใช่
ก็เก็บตังค์เอาไว้เลยนะคะ222 บาทเดี๋ยว
มีแค่
20 ชิ้นเท่านั้น
ใช่
น้องๆรีบเก็บตังค์กันเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาเซลล์สกูชี่มินิเหลือชิ้นละ 12 บาทนะคะ ใครที่จะซื้อไปแบบตุนไว้ขายอะไรอย่างเงี้ย รีบเลย
ก็รีบเลยเพราะว่าพี่วิวจะหยุด ไม่ใช่จะหยุดดิจะแบบจะเลิกขายวันที่28เนาะ
หยุดขายถูกแล้ว
จะหยุดขายเพราะว่าวันคริสต์มาสด้วยเลยมาแล้วเตรียมตัวปีใหม่เนาะ
ปี คริสต์มาสเลยมาแล้วแหละวันนี้วันที่ยังไม่ 25
หมายถึงว่าถ้าเราหยุดวันที่28ไง
ก็หยุดปีใหม่พร้อมคริสต์มาสนะคะ ก็เดี๋ยวมาเซลล์สกูชี่เลยเนาะโอเค ชิ้นแรกนะคะ ที่จะมาเซลล์เป็นอันนี้มาใหม่นะคะ เป็นตัว เป็นคล้ายๆ bun นะคะ แต่ว่าเป็นหัวใจแบบนี้นะ
ไม่ได้หัวใจอะมันดอกไม้เนี่ย
เอ้ย <laughs> ดอกไม้
พี่แพงไม่ต้องเอาออกมาเยอะ
ก็เบอร์คือมันมี
มันจะมีเม็ดแมงลัก
พี่ไม่ได้ค่ะพี่อยากโชว์เล็บบ้างอะไรบ้าง ไปทำเล็บมาใหม่
มันมีเม็ดแมงลัก อ่ะมาดูความสโลว์
มัน อันนี้คือเซลล์นะคะมินิเซลล์ทุกชิ้นเหลือ 12 บาทนะจ๊ะเฉพาะมินินะ
เซลล์ทุกชิ้นนะใช่
นี่พี่โชว์เล็บนิดนึง พี่ไปทำเล็บมา ก็ใครทำเล็บเพราะว่าต้องอยากโชว์เล็บตีถูกปะล่ะ ทำแล้วไม่โชว์ทำทำไม
แล้วก็มาแจ้งน้องๆเนาะว่าราคาส่งอ่ะ มันมีหลายราคา เพราะว่าแล้วแต่จำนวนน้ำหนักที่น้องสั่งเนาะ มันไม่ใช่ราคาเดิมแบบว่า ถ้าน้องสั่งแบบ 2,000 อย่างเงี้ย แล้วน้องเอาลงทะเบียน 30 บาท EMS 50 บาทอย่างเงี้ยไม่ไหว เพราะว่าพี่ก็ต้องไปส่งที่ไปรษณีย์อีกทีเนาะ
ใช่อะ
แล้วก็ขอแจ้งนิดนึงว่าทำการเลื่อนเป็นวัน ส่งวันพฤหัสนะคะ วันพุธไม่ส่งเพราะว่าวันพุธพี่มีสอบ จริงๆวันพฤหัสพี่ก็ไม่ส่ง พี่มีสอบเช้า แต่ว่าจะไปส่งให้ตอนบ่ายเนาะ
ต่อมานะคะจะเป็นปังปอนแบบนี้นะคะ เป็นปังปอนหน้ากุเดทามะแบบนี้ ก็ slow ไหมก็ slow อยู่
มันแสงมันเยอะว่ะ
slow
โอเคต่อมาเลยพี่เพลงเร็ว
ต่อมานะคะ เป็นปลาไทยากินะ
ของเซลล์ของดีนี่อ่ะ
เป็นปลาไทยากิแบบเดิมเลยนะคะ ก็มีเหลืออยู่ประมาณนี้แล้วนะ
นี่
เหลืออยู่แค่นี้แล้ว ไม่มีแล้ว หมด ต่อมานะคะ ก็จะเป็นขนมปังแบบนี้เป็นบัน
นี่นี่หน้าแบบนี้นี่มันจะเหมือนเมลอน แต่ว่ามันไม่ได้ตีเส้นตารางเป็นเมลอนอ่ะ มันจะเป็นคลื่นๆอย่างนี้
นี่นะคะ ก็มีหลายสี มีหลายสีหลายหน้าประมาณนี้
เนี่ยหน้ามันสวยนะ ผิวดีด้วย เห็นป่ะมันเหมือนเมลอน แต่ว่ามันไม่ใช่เมลอน
เห็ดนะจ๊ะ
นะ
เห็ดก็เซลล์เหลือ 12 บาทเหมือนกัน แล้วก็จะเป็น
เซลล์ทุกชิ้นน่ะ ที่เป็นมินิราคาชิ้นละแค่12 บาทนะคะ มีหลายลาย
กุเดทามะ
ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ แล้วก็
แล้วก็เป็นบันเป็ด
พูดถึงรูปจำได้แล้ว มีคนแจ้งเข้ามาอีกแล้วว่ามีน้อง ก๊อปรูปพี่วิวกับพี่เพลงอีกแล้ว แต่ว่าพี่น้องเขาคนนั้นไปขายใน Facebook ซึ่ง พี่เดี๋ยวพี่จะเริ่มหมดความอดทนกับน้องแล้วนะ
ต้องแผ่นค่ะ
คือพี่ก็ไม่อยากทักไปน้องว่าเป็นใครอ่ะ น้องบางทีอ่ะของพี่อ่ะพี่ก็ไม่ชอบให้น้องเอาไปอ่ะน้องก๊อปทำไมอ่ะ
กำแพงเป็ด
รูปพี่นะเว้ย
เมลอน
น้องไม่มีรูปน้องก็ถ่ายรูปของน้องดิถ่ายสินค้าของน้องที่มีอยู่ดิทำไมต้องมาก๊อปรูปพี่อ่ะไม่เข้าใจอ่ะพี่ไม่ชอบเลยนะ
บายปอม โอเคค่ะอันนี้ก็ชิ้นละ12 บาทนะคะ
อย่าให้ทักไปนะไม่ชอบจริงๆโอเคแล้วก็มาเซลอีกขวดนม
เอ้ยเอาอันนี้ก่อน25 บาทเหลือแฮมเบอร์เกอร์นะคะ1ชิ้น
อ่ะ แล้วก็
แล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็นโดนัทคิตตี้เหลือชิ้นเดียวแล้ว
มีอีกพี่วิวออกมานี่ไงพี่เพลง
บ้านนั้นมันเป็นอันอวบอันนี้มันเป็นผอม
อ๋อ
อันนี้เหลือชิ้นเดียวแบบผอม
แบบผอม
ต่อมาเป็น
เอแคร์นี่สีชมพู
ปังเนยไปไหนกันนึงอะ
แล้วก็มี นี่อันนี้ปังเนยสีชมพู
ปังเนย สีเหลือง แล้วก็จะเป็นไอติม
แล้วก็มี กระตุยยังมีอยู่นะเพราะว่าเอามาเยอะของมันเลยเหลือนี่
ไอติม
ราคาเดิมนะคะ25 บาท
แล้วก็จะเป็นพวกเนี้ย เหลือ2สีแล้วเหลือสีน้ำตาลกับ สีเขียวนะคะก็ประมาณนี้25
เขียว
บาท
นี่แล้วก็พี่เพลงนี่
ไอแว่นคิตตี้คิตตี้มีแว่นนะคะแบบนี้
มีทุกสีมีทั้งหมด5สี
ทักมาก่อนนะว่ามีสีไหนบ้างเพราะว่าบางทีก็หมดประมาณนี้จบไป
เดี๋ยวจะจัดการไอ้พวกเด็กพวกนั้นอีกแล้วนะ
ต่อมานะคะจะเป็นของมีตำหนินะคะก็อันแรกเป็นมะม่วงเนาะอันนี้ก็เซลล์อีกรอบนึงมันแตกนะคะแบบนี้
โมโหเลือกเกิน ใช่
ก็นุ่ม slow แบบ
เฮ้ยแล้วก็มีอันนี้
แล้วก็จะเป็นปอมๆแบบนี้นะคะแต่เซลล์นะเหลือ40 บาทเพราะว่าตาหลุดเอยอะไรเอยนะคะแล้วก็มีข้าวโพดมี60 70จ้าแบบไม่ไหม้ก็มีแบบไหม้ก็มีนี่นะคะก็ความ slow ก็ประมาณนี้แบบไม่มีตำหนิก็มีนะคะ90 บาท โอเคจบไปอันนี้พี่รีบมากเลยเนี่ย5 นาทีแล้ว ต่อมาของเก่านะคะก็จะเป็นนี่เลย
อุตโมะ ก็หัวแมว30 บาทนะคะ
หัวคิตตี้
หัวคิตตี้หัวแมวตรงไหนวะเนี่ย30 บาทนะมีหลายสี
มี
ฟ้าชมพูเหลือง
นี่ด้วยส้ม อ้าว นี่ค่ะ30
โอเค
บาท
แล้วก็ข้าวโพดมี2แบบมี
ข้าวโพดอันนี้แบบไม่มีตำหนินะ90 บาท
ต้มกับปิ้งไม่มีตำหนินะคะ90 บาทเนาะสนใจสั่งได้
ต่อมาครัวซองก็ยังอยู่เยอะอยู่นะคะชิ้นละ30อันนี้พี่ไปเร็วไปรัวนะคะ30 บาท
แล้วก็ ลูกท้อ30 บาทเหมือนกันนะคะ ลูกท้อนะลูกท้อ30 บาท โอเคแล้วก็
ไอ้กุเดธรรมะแบบนี้30แล้วก็เป็นซาลาเปาแบบนี้นะคะจุกเหลือง15 บาทโอเคอันนี้ก็เซลไหม
เซลล์12 บาท
เหลือ12 บาทรีบซื้อเลยนะจ๊ะเหลือแค่ประมาณ7ชิ้นได้ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นนี่เลยส้มเมลอน
กับ
สตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้ยังมีอยู่นะคะพวกเหลือแค่นี้แล้วนะ
เอ้ย
มะม่วงหมดแล้วนะคะ อ่ะจัดไปรัวๆเพราะว่าพี่รีบนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะนานเนาะ
เฮ้ยพี่มีเรื่องจะแจ้งไอเนี้ยสตรอเบอรี่อ่ะทำไมถึงแบบทำไมสีแดงถึงหมดไวเพราะว่า
60 บาท
ทำไมถึงหมดไวเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสีชมพูแต่สีชมพูจะหมดช้าแต่พี่อยากจะบอกว่าสีชมพู ถึงมันจะไม่ใช่สีแดงก็เหอะดูความ slow ไม่ต่างกันค่ะน้องกลิ่นมีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มี อันนี้คืออันที่ไม่มีตำหนิ แต่จะเอาไว้มาจากกิจกรรมนะจ๊ะหอมด้วยดูดิ
อ่ะ อันนี้เป็นตัวเร็ว อันนี้เป็นปอมๆแบบไม่มีตำหนินะคะ60 บาท มีเหลือแบบนี้กับแบบ ถือนี้
ถือเค้ก
ไอถือเค้กเหลือ
มีถือโดนัทกับถือเค้ก
อันนี้เหลือแค่2ชิ้นละมั้งอันนี้เหลือเยอะอยู่
โอเคต่อมา
ต่อมาเป็นกล้วยนี่60 บาทนะคะอันนี้กล้วย นุ่มสโลนะโอ้ยพี่รีบมากเลยอะ โชว์เล็บไปเบาๆ ต่อมาเป็น
สตรอเบอรี่ค่ะลูกละ40 บาทนะคะมีเคลือบช็อกโกแลตเคลือบ white choc แล้วก็เคลือบสตรอเบอรี่นี่นะ อาจจะบีบไม่ทันหรอกแต่ว่า slow ทุกชิ้นนะจ๊ะอันที่มีตำหนิคือบอกว่ามีตำหนิอันที่ไม่มีตำหนิก็คืออันที่ไม่มีตำหนินะจ๊ะ
ตัวเร็วมันมีเยอะ อันนี้เป็นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเล็กกับแอปเปิลใหญ่ แอปเปิลใหญ่60แอปเปิลเล็ก35 บาท3ชิ้น100
แล้วก็มีแมวน้ำ50
มีวันนี้
บาทด้วยนะคะเหมือนเดิม บีบหลายล็อตมาก
ก็ น้องคนไหนอยากดูชุดรูปเพิ่มเติมก็ add ไลน์มา
รูปพี่จะทำลายเส้นไว้นะเขียนว่าเพลงรีวิวแล้วก็เป็นราคานะคะ
อันนี้80 บาทนะคะ อันนี้เซลล์เนาะ แล้วก็มีปังแผ่นยังอยู่
แล้วก็มีอันนี้ค่ะ50 บาทนะคะข้างหลังเป็นแบบนี้
โอเคเนี้ยพอไปละ อันนี้นะคะเป็นปังแผ่นเหลือ 70 บาทจบไป
รอพอแล้วล่ะ
อ๋อชมพู่พี่ก็เซลล์นะคะจาก60
ชมพู่อารยา
บาทเหลือ40 บาท เพราะว่าไม่มีตำหนิแถวๆนี้นะคะ คือเซลล์ทุกอันนะไม่ได้เซลล์แค่
ตรงก้นใช่
อันนี้พี่ติดกาวให้แล้วนะคะ ก็คือมันชอบแตกอะพี่ก็เลยแบบ
เป็นทุกชมพู่เลยสั่งได้อาละ40 บาทนะ
ลดแล้วจาก60 บาท
เนี่ยอย่าลืมนะ
โอเคจบไป เฮ้ยมันมีเยอะตัวอย่ารีบเล่น เอ้ยอย่าเล่น
เอาไป รีวิวเองไป
ต่อมาของเก่านะคะ จะเป็นขนมปังแบบนี้นะคะโรยงานะ 40 บาท แล้วก็มีมาการองนะคะ มาการองก็จะมีสีเขียว สีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยว มีอันนี้ด้วย
เนี่ยมากระลองเหลือสีเนี่ย
40 บาท นุ่มสโลไหมบีบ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 
ของขวัญคริสต์มาสเด็กๆก็จะมีสกุชชี่แบรนด์พี่วิวราคา222 บาทอย่าลืมนะของยังไม่เข้าอาจจะประมาณ
อาทิตย์หน้า
ใช่อาทิตย์หน้า
ต่อมานะคะ ก็จะเป็นโดนัทแบบนี้นะคะ อันนี้พี่เอามาเพิ่มเนาะ เพราะว่า มันหมดไปแล้วนะคะมีน้อง
น้องเต่าก็มีนะ60 บาท
อันนี้25 บาทนะคะ โอเคจบไป
แล้วก็มีน้องโบนะคะน้องโบก็มี60 บาทนะคะน้องโบเนี่ย
พีชก็มาแล้วนะคะ ใครสนใจพีชก็70 บาทนะ
ลูก70 บาทแล้วก็มีปังจัมโบ้หน้าแบบนี้นะสโลมาก60 บาทนะคะ
ต่อมานะคะ หัวลีลาคูมานะคะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ30 บาทเท่านั้น
เต่ามีสีฟ้าก็มีนะ
แล้วก็
จะรีวิวสลับกันทำไมวะเนี่ย
ของมาใหม่นะคะ ของมาใหม่จ้า เป็น ตีนนะคะ นี่เป็นสกุชชี่รูปเท้านะคะโหรูปตีนเลยวะ
รูปเท้า
นี่นะคะ มีทั้งหมดแค่นี้ มีสีตามนี้เลยหุย9 นาทีแล้ว
อันนี้ก็เอามาเซลอันนี้ก็เอามาเซล50 บาท
นี่ อันนี้ชิ้นละ25 บาทนะคะ เป็นรูปเท้าเนาะ ก็ความ slow ก็ประมาณนี้ โอเค25 บาท
อันนี้50 บาท
มีสี อย่างละสีอย่างละชิ้นเท่านั้น ต่อมานะคะจะเป็นขวดนม ขวดนมนะคะ พี่เอามาหลายสีหลายสีมากนะคะ
มี3สีพอ
มีสี่สี นี่นะคะ
40 บาท
40 บาทเซลล์แล้วจาก50นะ โอเค จบไป ต่อมานะคะ เป็นของมาใหม่นะคะ เป็น
แค่นี้พอ
นี่เลยค่ะ เป็นโรตีโทสนะคะ ใครซื้อรอบที่แล้วไม่ทันมาซื้อรอบนี้เลยนะคะ อันนี้ชิ้นละ50 บาทเท่านั้น
น้องบางคนก็เรียกโรตีโรตีงงเลยโรตีอะไรวะ
หิวเลยไหมล่ะเนาะ
อ๋อ
มันใส่นี่ได้นะ โทรศัพท์อยู่ตรงนี้ โอเค ชิ้นละ50 บาทเนาะ ต่อมานะคะ เป็นของใหม่เลยนะคะ นี่เลยเป็นฟักทองนะคะ นี่น่ารักมากๆเลยชิ้นใหญ่มากเลยนะ นี่นะคะ ชิ้นเท่าฝ่ามือเลยเนาะ ก็อันนี้นะคะ งานดีงานสวยมากๆเลย จะบีบให้ดู ว้ายตาย คลิปนี้พี่ลดหน่อยนะคะเพราะของมันเยอะ อันนี้ชิ้นละ70
พี่เอง
บาทเท่านั้น ต่อมานะคะ ก็เป็นของใหม่นะคะเป็นหัวไชเท้านะคะ นี่มีสามสีสามสีแบบเดียวนะคะ ดูแบบนี้ก่อนให้ป๊าป๊าบีบ
ไม่เอาบีบ
สโลว์มากเลยนะ มีสีเหลืองแดงแล้วก็ขาวนะคะ มีมาเท่าๆกันละมั้งจะไม่ได้เหมือนกัน
มีน้องบางคนมาด่าตอแหลใน channel ด้วยแล้วน้องไม่ตอแหลเหรอคะน้องมาเที่ยวด่าคนอื่นเขาเนี่ย
โอ้ลาดนะเราอะไม่ใช่ตอแหล
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ต่อมานะคะจะเป็น
อันนี้แหละ
นี่เลยนะคะ เป็นของใหม่นะคะ พี่เอามาใช่
มาม่าญี่ปุ่นไม่มีผงชูรสนะคะ
อันนี้อร่อยนะคะ
ข้าง ในเป็นแบบไหนพี่เวงข้างในมีสี่แบบ
มีแบบเดียว
ข้างในมีแบบเดียวแต่ว่ามีสี่ก้อนบะหมี่สี่ก้อน
เห็นไว้ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะ
ใช่เป็นเครื่องปรุง
แบบนี้ แล้วตรงถาดนะคะ ก็สามารถระบายสีได้
ใช่
อันนี้นะคะ ถ้าน้องๆซื้อเป็นซองแบบนี้พี่ขายซองละ120 บาท แต่ว่าถ้าน้องๆซื้อเป็นแยกอย่างเงี้ย พี่จะขายอันละ30แต่ว่าซื้อแบบนี้มันจะคุ้มกว่า ก็เท่ากันนั่นแหละแต่หมายถึงว่ามันอิ่มกว่านะคะ ก็อันนี้พี่แกะออกมาให้ดูเฉย
มันมีลูกชิ้นด้วยนะลูกชิ้นเป็นตัวไอ้เนี่ย
ๆนี่อ่ะตัวให้ดู
บอกน้องเลย
นี่เป็นตัวอันนี้ค่ะ เป็นตัวแบคทีเรียเขาเรียกตัวอะไรก็ไม่รู้กับอันปังแมนโอเค
ตัวแบคทีเรีย แล้วก็เป็นมาม่ามาแล้วนะ
อันนั้นนะตัวนู่นนู่นนู่นอย่างนี้ เอาหยิบมาสีดำกับสีนี้ โอ้ย นี่ค่ะมาม่าเย็นมาแล้วนะ แล้วก็มาม่าเหลือง อ่ะไปช่วยดู
เดี๋ยวดินี่
แล้วก็มาม่าดำ มาม่าเหลือง กล้องมันเงียนๆปะสองแล้ว
นี่
นี่นะคะ4รส
มาแล้วนะมาเพิ่มแล้วนะสั่งได้
อันนี้60 บาทนะคะ2อันเมื่อกี้50 บาท น้องๆอิสลามนะคะ ถามพี่ว่า
อันไหนกินได้อันนี้ค่ะ
อันไหนกินได้นะคะ อันนี้นะคะกินได้ค่ะ มันมีตาฮาลาลนะ น้องสามารถเอาอยู่ไหนวะ
นี่
นี่ มีตาฮาลาลพี่วิวให้ดูอันนั้นหน่อย มีตาฮาลาลนะคะ น้องๆอิสลามสามารถทานได้ แต่ว่าไอ้ชีสกับไอ้หมึกดำอ่ะ กินไม่ได้นะคะ เพราะมันไม่มีตาฮาลาลเนาะ
มีส่วนผสม
โอเค ต่อไป
ต่อมาเป็นอันนี้
นี่ ต่อมานะคะ พี่ก็จะมารีวิวเป็นน้ำผลไม้นะคะ ที่ มีขายอยู่ในไทยนะจ๊ะอย่างแรกนะคะ
มาและจ้ามาและจ้าเร็วจ้า
จะเป็นอันนี้เลย
จ้า เร็วเลยจ้าเร็วจ้า
นี่นะคะ พี่ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะคะ แต่ว่ามันมีสีม่วงด้วยนะคะ มีสีม่วงสีฟ้าเนาะ
เร็วจ้าเร็ว
แล้วก็มีสีเขียวอันนี้นะคะ
อ่า
อันนี้นะคะ ขวดละ70 บาท เอ้ย ขวดละ90 บาท ขวดละ90 บาทเท่านั้นนะคะ น้องๆคนไหนสนใจก็แอดไลน์มาได้นะ อันนี้มีขายที่ร้านวาวโพนี่นะคะ
อ่า
แต่ว่าถ้าน้องๆอยากได้ราคาถูกก็ซื้อร้านพี่แหละ แล้วก็มีอันนี้นะคะเป็นเบียร์เด็กนะคะ
เบียร์เด็กเบียร์เด็ก เบียร์เด็กไม่ใช่เมียเด็กเบียร์เด็ก
อัน <laughs> เบียร์เด็กนะคะ อันนี้มันจะเป็นรสส้มนะคะ อันนี้เด็กกินได้นะคะ ก็ราคาเท่ากันค่ะ70 บาท โอเค
90 บาท
90 บาท พี่ไม่อะไรกับ70ป่ะเนี่ย
ต่อมาเป็นกระปูกระปูกระปู
ราคา 90 กระเป๋าอ่ะ
ลายแรกให้ดูก่อน 100 บาท
นี่เป็นลาย 100 บาทดูไปรัวๆเร็วๆสามแล้ว
แบบใบใหญ่นะ
ใบใหญ่ค่ะ
แบบนี้ แบบนี้นะจ๊ะใบใหญ่นะจ๊ะ ใบใหญ่จะมีหูไง
อุ้ย
โอ้ยขอโทษ
แมวจี้จัง แล้วก็มีเนี่ยนะคะอันนี้100 บาท
โหใบเล็กไม่ต้องพูดใบเล็กเยอะมาก อ่ะให้ดูลายเลย
ใบเล็กก็แบบเยอะมากๆเลยนะคะ มีแมวจี้มีคิตตี้
เพราะว่ามีคนสั่งแบบ ขายส่งด้วยไง
มีปอมปอมอ่ะปอมปอมพี่เอามาหลายใบมาก3ชิ้น มี Little Twin Star มีอ่ะให้ดูใบรัวๆ ใครสนใจชิ้นไหนก็นี่นะคะ
ดูไปเลย
มีลีลาคุมะ มีมิกกี้เมาส์
อ่าฮะ
มินนี่เมาส์ มีแบทแบท มีปิกาจู มีมินนี่เมาส์ มีคิตตี้
ก็มีเยอะอ่ะ
หมดละ
แล้วก็มีไข่กุเดธรรมะ
สตรอเบอรี่ โพนี่
แล้วก็ตัวนี้
มีหมีอ้วนใน Toy Story
แล้วก็ตีน
อุ้งตีนหมี เอ้ย อุ้งตีนสติทแล้วก็สติท
แล้วก็มีอะไรนะมิกกี้เมาส์
แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ
แล้วก็บิ๊กฮีโร่
โอเคจบไปนะคะ ก็อันนี้นะคะ เป็นสกุชี่ทั้งหมดที่มีนะคะ แล้วก็ของที่ขาย ย้ำอีกทีนะคะ
อ่า
อันนี้90 บาทนะคะ ขวดละ90 มีสีม่วงด้วย
ใช่ แล้วก็มินิเซลเหลือ12 บาทนะแล้วก็ขวดนมเหลือ40 บาทเท่าเดิมนะแล้วก็แชมพูเหลือ40 บาทนะคะ
โอเค วันนี้พี่ไปแล้วนะคะ ก็ใครสนใจสินค้าก็แอดไลน์สั่งซื้อได้เลยค่ะ
ใช่อย่ากรอบรูปนะไม่ชอบ
วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย